ล่าสุดซาอุดิอาระเบียประกาศที่จะไม่อุ้มเครดิตสวิสที่กำลังมีปัญหาเพิ่มนะคะ หลังจากที่ช่วยอุ้มไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ โดยให้เหตุผลว่าติดที่กฎระเบียบต่างๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ซาอุดิอาระเบียนะคะ กลับหันไปใช้หยวนกับธนาคารของจีนบนเส้นทางสายไหมละค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดทางด้านของวงการเงิน การธนาคารโลกกับมหาอำนาจที่สำคัญในเวลานี้นะคะ เมื่อเช้านี้คงจะได้เห็นข่าวเครดิตสวิสไปแล้วนะคะ ที่กำลังมีปัญหาล่าสุดในขณะนี้เป็นโดมิโนต่อมาจากซิลิคอนวัลเลย์แบงค์ที่เกิดมาเป็นหลายๆธนาคารที่มีปัญหาในรอบสัปดาห์นี้นะคะ แต่ล่าสุดค่ะทางด้านของหุ้นเครดิตสวิสก็ร่วงทันทีนะคะ หลังจากที่ผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดผู้ให้กู้ก็คือซาอุดิเนชั่นแบงค์หรือว่าธนาคารของซาอุดิอาระเบียนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือเข้าไปซื้อหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในธนาคารยักษ์ใหญ่ของสวิสโดยกล่าวว่าไม่สามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพิ่มเติมได้นะคะ เนื่องจากติดกฎระเบียบต่างๆ ทางระหว่างประเทศเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นถ้อยแถลงของประธานธนาคารแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียนะคะ แน่นอนค่ะ มีข้อมูลที่สำคัญค่ะ ท่านผู้ชมคะ เหตุผลหนึ่งที่เครดิตสวิสมีปัญหานะคะ นั่นก็นอกเหนือจากเป็นโดมิโนจากซิลิคอนวัลเลย์แบงก์จากการขึ้นดอกเบี้ย จากภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ ที่ทำให้แบงก์ต่างๆทั่วโลกล้มเป็นโดมิโนในเวลานี้ และปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็เป็นผลพวงมาจากบูมเมอแรงจากรัสเซียนั่นแหละค่ะ ที่ตะวันตกเข้าไปทำไว้นะคะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญทีเดียวละค่ะ เกี่ยวกับจุดเปลี่ยนของการเงินการธนาคารโลกในเวลานี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ขณะเดียวกันในวันนี้ค่ะ สื่อกอปทามก็รายงานนะคะ ว่าทางด้านของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าของจีนหรือว่า China Exim Bank เนี่ย ซึ่งเป็นธนาคารนโยบายรายใหญ่ของจีนก็ได้ประกาศนะคะ บรรลุความร่วมมือทางการทางด้านของเงินกู้ครั้งใหญ่ครั้งแรกกับธนาคารแห่งชาติซาอุดิอาระเบียด้วยละค่ะ ซึ่งเป็นทำให้ทั้งสองนะคะ มีการใช้สกุลเงินหยวนเข้ามาแทนที่ละค่ะ ซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกในการร่วมมือกันในโครงการเมกะโปรเจกต์ในโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างเส้นทางสายไหมหรือว่า บี อาร์ ไอ นะคะ ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะ มหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของโลก ทั้งทางด้านพลังงานคือซาอุ แล้วก็ยักษ์ใหญ่มหาอำนาจของโลกทางด้านการค้าอย่างจีนเนี่ยมาใช้หยวนนะคะ แน่นอนจะเป็นการแผ่อิทธิพลของหยวนในสถานการณ์โลกสถานการณ์เงินในเวลานี้นะคะ ที่ทำให้หยวนมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีในขณะที่การเงินการธนาคารของตะวันตกกำลังมีปัญหาอยู่ในเวลานี้ล่ะค่ะ